สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นชุดผ้าคลุมนะครับชุดผ้าปูที่นอนหมอนอะไรแบบนี้นะครับเป็นเซตเป็นชุดมาเลยสองร้อยกว่าบาทเองทุกคนได้ผ้านวมด้วยนะครับไปแกะดูข้างในพร้อมๆกันเลยนะครับ มามาแล้วทุกคนประมาณนี้นี่ได้เป็นเป็นเซตมาอย่างดีเลยนะครับอ่ามันจะเป็นสีแบบ ทูโทนทุกคนสวยดีนะครับสีพื้นสีเรียบนะครับแบบ ทูโทนอ่านี่มาแล้วอันนี้เป็นนี่ตัวนี้อ๋อตัวนี้เป็นผ้านวมนี่ตัวนี้เป็นเซตผ้านวมนะครับนี่เป็น ทูโทนอย่างนี้เห็นไหมอันนี้ผมเอาเป็นสีกลมมาสีกลมสีน้ำเงินนะครับแล้วก็กลมเทาอีกด้านหนึ่งเป็นเทาอีกด้านหนึ่งเป็นสีอ่าสีกลมนะครับนี่อันนี้เป็นเซตผ้านวมห้าฟุตนะผมเอาเซตห้าฟุตมานะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเซตอ่าในส่วนของผ้าปูแล้วก็หมอนนี่มาแล้วอันนี้ก็คือเป็นแบบเขานะครับเป็นเทาแล้วก็เป็นเทากับกลมนะทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนมูดเปลี่ยนโทนได้นะวันนี้ชอบสีน้ำเงินวันนี้ชอบสีเทาก็สลับเปลี่ยนได้ทุกคนประมาณนี้นะครับอ่านี่เป็นผ้าปูอ่าก็จะได้เป็นผ้าปูนะครับตัวนี้เป็นผ้าปูที่นอนในส่วนของผ้าปูก็จะเป็นสีเทาอย่างเดียวนะนี่ผ้าผ้าค่อนข้างบางนิดนึงนะครับผ้าบางหน่อยเป็นผ้าปูนะครับบางหน่อยสีเทานะครับแล้วก็ตัวปลอกหมอน สองสี ปลอกหมอนก็จะเป็นสีกลมกับสีเทานะครับหมอนข้างก็เหมือนกันปลอกหมอนได้สองใบนะเป็นปลอกหมอนไซส์ปกตินะครับได้สองใบมีที่ช่องใส่แบบนี้นะครับแต่ผ้าบางนะแต่ผ้าค่อนข้างบางนิดนึงนะครับถึงขายได้ถูกไงหมอนข้างสองใบนี่หมอนข้างเป็นแบบไซส์ใหญ่หน่อยนะไซส์ปกตินะครับแล้วก็มีเป็นผ้าผูกเป็นหูรูดสองฝั่งครับเป็นแบบหูรูดนะครับไม่ได้เป็นยางยืดนะเป็นหูรูดสองฝั่งตรงนี้นะครับก็สวยดีนะถามว่าถามผมว่าเออคือแบบสีพื้นสีเรียบเนี่ยสวยดีนะครับถ้าใครชอบผ้าปูที่นอนแบบสีสีพื้นแบบนี้นะนะครับก็ได้เป็นเซตเลยสองร้อยกว่าบาทเองถูกมากเลยนะครับผ้าได้หมอนข้างสองใบนะครับผ้าไอตัวปลอกหมอนนะปลอกหมอนข้างสองใบแล้วก็ปลอกหมอนหนุนนะครับสองใบ ทูโทนปลอกหมอนหนุนนี่สองสีนะครับไปหมอนปลอกหมอนข้างนี่จะเป็นสีเดียวนะถ้าใครสั่งเซตไหนก็จะได้เป็นเซตเป็นสีนั้นนะครับอันนี้คือหมอนไอหมอนข้างก็จะเป็นสีสีกลมนะครับสีกลมปลอกหมอนจะเป็นสองโทนนะครับสองสีก็คือเทากับสีกลมนะครับถ้าเราสั่งเป็นเซตนี้มาส่วนผ้าปูที่นอนจะเป็นสีเดียวนะไม่ได้มีสองสีนะผ้าปูที่นอนก็จะเป็นอันเนี้ยก็คือจะเป็นสีเทาเข้มไปเลยนะครับผ้าปู ส่วนผ้านวมผ้าห่มเนี่ยก็จะได้เป็นทูโทนได้จะได้เป็นสองสีนะครับก็ได้เป็นฝั่งหนึ่งสีเทาฝั่งหนึ่งสีกรมแล้วแต่คือเขามีเฉดสีให้เลือกหลายเฉดหลายโทนนะครับลองเข้าไปเลือกกันดูนะที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เป็นห้าฟุตแต่ผมได้มาสองร้อยกว่าบาทรู้สึกว่าหกฟุตก็ราคาไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับต่างกันมากเพิ่มกว่ากันแค่หลักสิบนิดเดียวนั้นเองนะครับตัวสามฟุตก็มีก็ลองเข้าไปเลือกกันดูนะมีหลายเฉดมีหลายขนาดหลายไซส์นะครับก็จะเป็นเป็นเซตเป็นชุดของเขามาให้เลยนะครับราคาไม่แพงดีด้วยนะครับแล้วก็จัดส่งเร็วมากเลยนะนะครับของที่นี่นะครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ